กด subscribe ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมกลับมาอยู่กับผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ๊ะ จุกรูนะครับวันนี้นะครับเรามาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้มีภาษาเขมรมาสอนนะครับอีกนิดหน่อยนะครับเป็นภาษาเขมรเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe กดถูกใจใน YouTube ให้ผมด้วยนะครับ พร้อมหรือยังพร้อมแล้วไปกันเลย ครับผมกลับมาอยู่กับผมเต้นะครับผมเต้ไงในยิ้มสิจ๊ะนะครับใน EP นี้นะครับวันนี้ผมมี คำศัพท์ภาษาเขมรที่จะมาสอนนะครับเป็นภาษาทางบ้านของผมแหละนะครับวันนี้นะครับจะเสนอคำเกี่ยวกับชื่อสัตว์เลี้ยงนะครับสัตว์เลี้ยงหรือว่า อาหารที่ว่าเป็นสัตว์เป็นอะไรที่เราใช้ทานใช้กินกันนะครับที่เราเรียกกันเป็นพื้นฐานเบสิกอย่างเช่นหมู ไก่ นะครับปลานะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันแรกนะครับอันแรกคำว่าหมูนะครับภาษาเขมรนะหลายคนเนี่ย ไม่เคยได้ยินไม่เคยพูดนะครับคำว่าหมูในภาษาเขมรเนี่ยเขาเรียกว่าจรู จรูแปลว่าหมู จรูที่มันร้อง เนี่ยที่มันร้อง เหมือนหมูหน้าอย่างเงี้ยหน้าอย่างเงี้ย นะครับก็คือจรูจรูแปลว่าหมูนั่นเองนะครับจรูอย่าลืมจอรอสระอูจรู สระอูจรูนะครับต้องออกจรูเสียงสูงนะครับ ต่อไปคำที่สองนะครับคำที่สองนี่คำนี้เรากินกันบ่อยมากคู่กับหมูนะครับก็คือไก่ นะไก่นั่นเองรู้จักไก่ไหมไก่ร้องไงก้าวก้าว ไก่มากใครร้องก้าวนะบ้า ไก่นะครับไก่ร้องก็ เอกเอกเอกนะครับไก่ในภาษาเขมรเขาก็เรียกว่าเมือนดูปากนะครับดูปากเต้นะครับเมือน เมือนแปลว่าไก่ในภาษาเขมรนะเมือน เมือนออกเสียงชัดๆเมือนแปลว่าไก่นะครับเมือนแปลว่าไก่นะครับคำแรกจรูแปลว่า หมูนะครับคำที่สองเมือนแปลว่าไก่นั่นเองนะครับต่อมา ไก่ก็ต้องคู่กับสิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งอย่างนะครับที่มันคู่กันมาก็คือเป็ด นะไก่กับเป็ดนะครับเมือน นะภาษาเขมรไก่นะครับส่วนเป็ดภาษาเขมรเตีย เตีย เตียสระเอียตอสระเอียเตียเตียแปลว่าเป็ดนะครับเตียแปลว่าเป็ดนะครับ คำว่าต้อเอียเตียแปลว่าเป็ดนั่นเองนะครับ สามแล้วนะ สามแล้วนะ ต่อไปเราพูดถึงสัตว์เลี้ยงบ้างดีกว่านะครับสัตว์เลี้ยงก็จะมี เอาสองอย่างหลักๆก่อนที่พวกเราเลี้ยงกันเยอะๆเนาะก็จะมีหมากับแมวนะครับหมาในภาษาเขมรเรียกว่าจะแก จะแก นะครับต้องออกเสียงด้วยจะแก จะแก นะครับแรกๆก็ลองหัดไปก่อนนะครับก็คือพูดว่าจะแกจะแกช้าๆก่อนนะครับแต่เวลาที่เขาพูดใน หมู่บ้านหรือในบ้านแถวบ้านผมแล้วเขาจะพูดจะแก จะแก นะ จะแกแปลว่า หมาเห่าห้องห้องนะครับนั่นคือหมานะครับอีกอย่าง คู่กัดกันเลยนะครับก็คือแมว แมวในภาษาเขมรเรียกว่ามิว มิว มออีวอมิวแปลว่าแมว นะถ้าลูกแมวโกนมิว นะลูกแมวโกนมิว ถ้าลูกหมาโกนจะแก อ้าว ได้ไหมเอ่ยนะครับนะวันนี้ได้ไปหลายคำเลยนะ ลองไปหัดพูดกันดูนะครับไม่ยากภาษาเขมรนะครับแล้วก็มี request เข้ามานะครับมีคนถามเข้ามามีให้ผม เพิ่มหนึ่งคำนะครับเป็นคำพูดนะครับเขาถามมาว่าคำว่าไก่ต้มน้ำปลาพูดยังไงนะครับไก่ต้มน้ำปลาพูดยังไง ไก่เนี่ยคือเมือนใช่ไหมแต่ถ้าเนื้อของมันเขาเรียกไส้ ไส้เมือน ไส้เมือน นะไส้เมือนคือ เนื้อไก่นะครับไส้เมือนคือเนื้อไก่ฮะต้มน้ำปลาต้มต้ม <laughs> ต้มแหมลิ้นพันกันต้มคือชะนำ ชะนำคือต้มนะครับคำว่าชะนำแปลว่าต้มนะครับในภาษาบ้านผมชะนำแล้วก็น้ำปลา น้ำปลาภาษาเขมรนะครับเรียกว่าตึไตรตึแปลว่าน้ำไตรแปลว่าปลานะถ้ารวมกันเป็น ไส้เมือนชะนำตึไตร หรือแปลว่าไก่ต้มน้ำปลานั่นเองนะครับโอเคได้ไหมเอ่ยนะครับถ้าใครมีคำถามอะไรอีกนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปใน YouTube นะครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจ กด subscribe ผมด้วยนะครับกด subscribe ข้างหน้าข้างล่างนี่ข้างล่างมา subscribe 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 นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป แล้วมาพบกันอีกครั้งครับกับผมเต้ไงไหนยิ้มสิจ๊ะ ไปแล้วครับสวัสดีครับ จูก้าไม่เอาบอกโอนตะกรุบคนนี้